สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมมือถือ Starseed: Asnia Trigger นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาเตรียมตัวสำหรับ store ไทยที่จะเปิดล่วงหน้านะ แต่ว่าพามาดูการอัปเดตนะครับของเซิร์ฟเกาหลีนะ มีตัวตู้กาชาตัวใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นรูปตรงนี้อยู่นะ เป็นฟักทอง น่าจะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะครับแล้วก็โหมีของรางวัลแจกเพียบเลยอะเท่าที่เห็นนะครับตัวตู้กาชาใหม่นะครับก็คือน้อง Claudia นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นตัวตู้กาชานะครับ เป็น Proxyan ตัวใหม่ แล้ว Claudia พร้อมกับ plugin นะครับโอ้โหแต่งตัว ว่าหวามมาก <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ Claudia คร่าวๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนนะมันมีอะไรบ้าง คือ plugin นะอันนี้คือตู้กาชานะครับ ไปดูรายละเอียดของน้อง Claudia กันดีกว่านะครับ ตัวใหม่ จริงๆเราไปดูตรงนี้ดีกว่า ที่ตู้กาชาจะดูง่ายกว่าขี้เกียจหา ตัวนี้นะครับ น้อง Claudia นั่นเองนะ เท่าที่ดูเบื้องต้นรู้สึกว่าจะเป็นสายธนูนะครับ ใช่เป็นตัวธนูสีแดงนั่นเองนะครับ โหน้องนี่แบบน่ารักเลยนะครับ ชอบทรงผมเนี้ยดูน่ารักดีนะ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัว Ranger นะครับ สีแดง ดูซิว่าไอ้สัญลักษณ์ระเบิดนี่มันคืออะไร พื้นที่กว้างนะครับ โจมตีเชี่ยวชาญในการโจมตีระยะไกลนะน่าจะเป็นแบบยิงหมู่นะเนี่ย ถ้าที่ดูเบื้องต้น โอ้โห เริ่มมานี่เห็นมี stun แล้ว เก่งแน่นอน โอ้โห แล้วดู damage 1,200% คืออะไร บ้าเลือดมากนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเกี่ยวกับ skill ulti นะครับ skill ulti ของ Claudia เนี่ย โจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับนี่ไง damage หมู่จริงด้วยนะครับ สร้างความเสียหาย 1,200% โอ้โหยังแรงเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีศัตรูที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุดด้วยนะครับ มันจะโดนเพิ่มเติมไปอีก 800% เฉพาะตัวที่เลือดน้อยที่สุดที่อยู่ในระยะตรงนี้นะ ก็คือทั่วไปเนี่ยโดนกัน 1,200 ถ้าตัวไหนเลือดน้อยสุดโดนอีก 800 รวมแล้วเป็น 2,000% โหอย่างแรงนะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ ที่มันโดนในระยะการโจมตีของ Claudia เนี่ย ติด stun นะครับ เป็นเวลา 4 วิ แล้วก็ลดการต้านทานความเสียหายนะครับ ที่เลเวล 5 อีก 4 วินาที ที่เลเวล 5 นี่คือลดต้านทาน 50% เลยนะ อย่างโหดนะครับโหอันนี้แค่ในส่วนธรรมดา อันนี้ Blossom Blossom น่าจะเป็นสาย buff แทน เมื่อกี้เป็น debuff ไปแล้ว skill ulti ทางฝั่ง Blossom นะครับ โจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับ สร้างความเสียหาย 1,000% จะเบากว่า Awake ไปนิดนึงนะ แล้วก็ จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ให้ผลตามจำนวนของตี้เราที่อยู่ในทีมนะครับ ที่ยังอยู่ในสนามรบอยู่นะก็คือถ้าเกิดมี 3 คนหรือน้อยกว่า 3 คนนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นนะความเสียหาย damage เพิ่มขึ้น 100% นะครับแต่ว่าถ้ามี 4 คนเนี่ยความเสียหาย damage จะเพิ่มขึ้น 50% ก็คือถ้ามีตัวตายไปแล้วตัวนี้ยิง ulti แบบ Blossom จะเพิ่ม damage นะครับ ให้กับศัตรูที่โดนขึ้นนะ <laughs> โอ้โหอย่างโหด คือโหดทั้ง Awake ทั้ง Blossom เลยอะ Awake ก็ดีมี stun ด้วย Blossom ก็ช่วย buff ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะช่วยเพิ่ม buff ให้กับตี้ที่อยู่แถวเดียวกับ Claudia นะครับก็คือ อยู่ที่ว่าระวัง Claudia ที่แถว3หรือแถว2นะครับ จริงๆตัวธนูมันจะอยู่แถว3นะแต่ว่ามันก็เอาเลื่อนขึ้นมาได้เกมนี้นะครับ ตรงนี้จะทำให้ ติดสถานะความปรารถนาของ Claudia นะครับเป็นเวลา6วินาทีไอตัวสถานะเนี่ย ความปรารถนาของ Claudia นะครับจะทำให้ เพิ่มความเสียหายลักษณะพื้นที่ขึ้น เลเวล4นะครับแล้วก็ เพิ่มความเสียหาย critical level 4นะครับ ก็คือ critical damage แล้วก็สุดท้ายเอฟเฟก จะชาร์จ EP 80% เมื่อพลังชีวิตลดลงทุกๆ 3% นะครับก็คือช่วยทั้งเร่งเกจด้วยโหมันดีทั้ง2อันเนี่ย อันนี้ก็ดีตรง stun น่ะตั้ง4วินะครับแต่ว่าอันนี้ต้องอัพถึงเลเวล4ก่อนนะแล้วก็ลด แล้วก็ทำให้ศัตรูโดน ไอเนี่ยลดต้านทานการโจมตีไปด้วยนะครับโหมันแรงแรงด้วยแล้วก็มี buff ด้วยว่ะเฮ้ยของดี <laughs> ไหนดู skill หน่อยดิ ต้องโหลดแป๊บหนึ่ง
みんなに LINE したいの多分。
นี่ โอ้โห บินซะเป็นกันดั้มเลย <laughs> นี่ติด stun นะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบ Blossom
聖域に
อันนี้จะเป็น buff เพื่อนแทนนะเห็นป่ะมีสัญลักษณ์เขียวๆเมื่อกี้ขึ้น
覚醒コードはありません。
นะครับโอ้มีโล่ด้วยเหรอ เอ้ย ทำไมมีโล่มาด้วยโอ้โหอย่างโหด
聖域に
อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ
覚醒コードは必要あり
skill ที่เป็น A1 นะครับก็คือการโจมตีทั่วไปนั่นเองนะ 450% ที่ skill level 3นะครับแล้วก็ ลดความต้านทานความเสียหายในพื้นที่นะครับ ที่เลเวล4 5 วินาทีที่เลเวล4ก็ 48% นะครับ อันนี้ก็ทำให้ศัตรูถูกลดความต้านทาน เอาไว้ยิงแทงนี่เจ๋งเลยเนี่ยยิงบอสก็น่าจะดี <laughs> ยิงบอสก็ดุเลยเนี่ยทำมันเล่นไปแล้วก็อันนี้เป็น skill A2 นะครับสำหรับศัตรูที่มีพลังชีวิตน้อยสุดนะครับ ก็คือจะเพิกเฉยต่อพลังป้องกัน 800% นะครับ แล้วก็ ลดความเร็วในการโจมตีศัตรูลง 5 วินะครับที่เลเวล 4 นี่ก็จะลด 20% ทำให้ศัตรูตีช้าลงนะครับอันนี้ก็เป็น skill ตีธรรมดาแล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็น debuff อันนี้จะเป็น passive นะครับ รัศมีนำทาง อันนี้ก็ จะทำให้ชาร์จเกจ ulti ให้ตัวเองนะครับ เพิ่มขึ้น 300 แล้วก็หลังจากเกิดการต่อสู้ขึ้นนะครับ พันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุด 2 คนนะครับ จะได้ต้านทานความเสียหายเพิ่มขึ้น นะครับ เป็น คิดเป็น 20% 30 วินาที ก็คือ 2 คน A1 กับ A2 นะเขาแทนด้วย A1 A2 แล้วก็ ถ้าเป้าหมายที่เป็น Ranger นะครับ ก็คือเพื่อนเราที่เป็น Ranger เนี่ย ความต้านทานความเสียหาย เมื่อใช้งาน A1 A2 จะเพิ่มขึ้นอีก 80% เป็นเวลา 30 วินะครับ โอ้ ตรงนี้ก็คือ buff Ranger ด้วย เฮ้ย ผมว่าโหดกว่าตัว buff Ranger ก่อนหน้านี้อีก นะ คือยิงแรงด้วย โอ้ย EX มีโล่ด้วย อ่ะ โอเค มาดูในส่วนของ EX นะครับ ตรงนี้จะต้องมี plugin นะครับ แล้วก็ต้อง อัพเลเวล plugin ก่อนนะ plugin เนี่ยมันต้องสุ่มซ้ำนะครับ เพื่ออัพเลเวลนะ มันจะมีขีดจำกัดของมันอยู่นะครับ ก็ที่เลเวล4นะครับ ตรงนี้ หากว่ามี ปาร์ตี้ของเราตายนะครับ ภายใน 25 วินาทีหลังจากเริ่มต้น การต่อสู้นะครับ พลังโจมตี จะถูกจ่ายไปที่ พันธมิตรเรา2คนนะครับ ที่มีพลังโจมตีสูงสุด แล้วก็ตรงนี้จะมี อ๋อ นี่คือถ้ามีตี้เราตายจะเกิด buff นี้ขึ้นนะครับ จะส่งไปให้ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดในตี้เรา งงไหม <laughs> กว่าจะเข้าใจได้งงเหมือนกัน ก็คือถ้ามีตัวนี้อยู่นะครับ แล้วในตี้เรามีตัวตายตัวหนึ่งปุ๊บ มันจะส่งผ่านพลังนะครับ ไปให้2ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุด โดยพลังที่จะได้เนี่ยก็คือตามนี้ อันแรกก็คือเกิดโล่ 100% นะครับ ตามสัดส่วนพลังชีวิตเป็นเวลา 20 วินาที แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเพิ่มความเสียหายระยะไกล 150% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับ แล้วก็หากเป้าหมายติดตั้ง Analysis Core Ranger นะครับ ความเสียหายขั้นสูงสุดจะเพิ่มขึ้น 150% เป็นเวลา 20 วินาที โอ้ อันนี้ ตัวนี้ถ้ามี buff แบบนี้ยังไงก็ดี นะครับ เพราะว่ามันจะมา buff ให้ตัว damage สูงสุด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นตัวดาบกันอยู่แล้ว มันก็คือทำให้จบเร็วขึ้น เพราะเกมนี้ ตัวธนูอ่ะมันไม่ใช่ damage ที่แบบจะชนได้ไง ส่วนมากจะเป็นตัวดาบนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เป็นโล่กับธนูใช่ไหม นั่นแหละ แต่ว่าถ้าโล่มันแตกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะหลุดเลยในส่วนมากเขาก็เลยเล่นมีตัวดาบซ้อนอยู่นะครับ แล้วตัวดาบมันเป็นได้ทั้ง damage แล้วก็สามารถรับ damage ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้ามัน buff ให้ดาบปุ๊บมันจะจบเกมได้เร็ว โอ้อย่างนี้ต้องซูม ขอดู skill A2 กับ A3 กันนะ เอ้ย A1 กับ A2 นะครับ
下单。
โอ้โหเป็นแบบพิมพ์โปรแกรม <laughs> เข้าแฮกเลย โอ้อันนี้เป็น debuff ศัตรูนะครับโอเค มาสุ่มกาชากันดีกว่านะครับ นี่ก็จะอยู่ในตู้ pick up นะตู้ pick up เข้าทีหนึ่งก็ประมาณ14วันนะครับแล้วมันก็จะไปอยู่ในตู้ธรรมดานะยกเว้นพวกตัวแสงมืดคือมันก็ไปอยู่แหละแต่แสงมืด <laughs> มันออกยากจริงมันก็ออกมันก็อยู่แหละนะครับ แต่ว่า มันจะมาอยู่ในร้านนี้ด้วยนะครับ ร้านที่แบบเราสามารถแลกได้นะครับเนี่ยแต่ว่าในร้านพวกนี้จะไม่มีแสงมืด นะครับการันตีนะครับจะอยู่ที่100โดนนะหรือว่า10มัตตินั่นเองนะครับก็จะได้ตัวละครแต่ว่าเอามาแค่ตัวเดียวไม่พอนะเกมนี้ <laughs> มันต้องสุ่มซ้ำนะครับเพื่อทำการอัพขั้นนะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอันเนี้ย ยกตัวอย่างให้ดูผมเล่นสายเป็นสายฟรีนะเกมของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันเปิดมา7เดือนผมเล่นประมาณ3เดือนครึ่ง <laughs> เล่นมาช่วงต้นแรกๆเนี่ยประมาณเดือนครึ่งแล้วก็หยุดเล่นไปเลยนะไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าตอนนั้นรออยู่แล้วมันก็ยังไม่มีข่าว global สักทีไงแล้วพอมีข่าวเนี่ยก็กลับมาเล่นช่วงประมาณอีกประมาณ2เดือนเนี่ยนะที่มาเล่นนะครับเนี่ยเราก็มี LR5 ถ้าไม่งั้นอ่ะผมปั้น LR5 ได้มากกว่านี้ นะเผลอๆถึง5ตัวนะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยอันนี้สายฟรีปั้นได้อยู่แล้วมีช่วงที่ผมหายไปตั้งเยอะ แล้วเป็นช่วงที่แบบกอบโกยด้วยนะ <laughs> ช่วงที่แบบฟาร์มได้เยอะด้วยไม่ได้มากดเลยด้วยอ่ะว่าแล้วก็มาสุ่มกาชากันดีกว่า จังหวะนี้แหละ มาเลยไหมมาตีแรกโอ้โหขาวโจ๊ะมาเลยครับ เขย่าหน่อยเขย่ากล่องโอ้โหขาวจั๊วไม่มีเลยครับ มาตีที่2นะครับ อย่าให้ไปถึงเพชรเลย ออกมาเถอะ <laughs> โอ้โหถึง ไม่ออกนะครับ2และ ตัวใหม่ตัวโหด มาตีที่3นะครับมาแล้ว1ทอง1รุ้งเปรี้ย ได้เลยหรือเปล่า จะหลุดหรือเปล่า Claudia ปึ๊บโอ้โหไม่แดงว่ะเฮ้ย ไม่แดงนะครับโอ้โหนึกว่าได้แล้วหลุดตู้นะ
隙を見せた。
โอ้โหเป็นตัวตีบอสนะตัวนี้
スティングス・レイリアル・アルター特殊作戦部隊長のイザベラ曹長だ。
อิซาเบล่า มันอาจจะได้อีกหนึ่งก็ได้นะ
スティングス。
skip เอ้ยมานี่ไงแดงเอ้ยได้แล้วชัวร์ งำงำอีเดียเลีย ใช่แน่ๆฟึบ แน่นอนครับ
パケットコード
ได้มาแล้วตัวใหม่น้อง Claudia
全アクセス。
私は情報科学の代理人、Claudia です。
ตัว Ranger นะครับโอ้ยตัวน้องน่ารักมากเลย
私たちは出会い0.012168。
โอเคได้มา1แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ ลุยต่อไป มันต้องเอาหลายตัวเพื่อจะอัพขั้นนะ โอ้ขาว ขาวโจ๊ะ ไม่มีเลยนะครับ skip ไปโลด
ご指示。
โกซุจินสมะ มาติดที่5นะครับ โอ้50แล้ว50มา1 6ครับ ปึ๊บ ไฟโผล่นะครับ7มาติดที่7โหขาวอีกแล้ว อะไรกัน เอ้ยพอออกเราหายเลย มาติดที่8นะครับ หรือเราต้องไปเอาการันตีจริงเหรอเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่ออกออกมาตัวเดียวเอง มาติดที่9นะครับมานะ โอ้ขาวอีกเหรอเฮ้ย บ้านะ โอเคมาติดสุดท้ายนะครับ โอ้ไม่มานะ อย่างว่าตัวใหม่มันจะโหดโหดเอ้ยมาไม่ลุ้งอยู่แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าสีแดงอีเดลเลีย ใช่ด้วยครับ ฟึบแน่นอน
パケットコード
แน่นอนตัวนี้แน่นอน
不正アクセス排除。
Claudia
私は情報科学の代理人、Claudia です。
ขออีกหนึ่งแหม มีโลภมีโลภ ก็เฉลี่ยประมาณ5มันตินะครับ50ก็จะได้ตัวหนึ่ง ที่เฉลี่ยนะก็ส่วนมากก็จะประมาณนั้นแหละนะครับนี่ก็เราก็มีตั๋ว การันตีนะไปแลกได้นะครับไปที่ร้านค้า แลกมาอีกตัวหนึ่งแลกเก็บไว้ก่อน คือวันไหนสักวันมันมาโผล่ในร้านทั่วไป แล้วเราค่อยมาแลกเพิ่มนะ นี่พอเราสุ่มได้นะครับมันก็จะมีแพ็คเด้งขึ้นมาขายนะก็คือได้ SSR อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่แบบอยากอัพนะอันนี้ก็ปกติอยู่แล้วตอนตัวพิกอัพนะครับ
では。
เพราะว่าถ้าให้สุ่มอย่างเดียวมันก็ไม่ออกใช่ไหมมันก็จะมีขายด้วยนะครับโอเคเดี๋ยว ดันขึ้นเป็น SSR 1 ก่อน น้อง Claudia ที่เหลือนี่แถมๆไป แถมๆไป มันยังไงก็ต้องดันขึ้นไปให้มันกินกันอยู่แล้ว SSR 1 นะครับถ้าจะขึ้น น้อง Claudia เป็น UR จะต้องกิน SSR 1 ตรงนี้2ตัวด้วยกัน ผมให้มันกินไอ้นี่แหละไอ้น้องแว่นเนี่ยน้องแว่นเรามีน้อย เพราะว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเผื่อมันต้องดันขึ้นเป็น UR1 เพื่อให้ขึ้นเป็น MR อีกทีหนึ่ง โอเค UR นะครับขึ้นเรียบร้อย จริงๆคานาตะก็ต้องดันนะ ตัวนี้ก็ตัวโหดเหมือนกัน อ่ะดันขึ้นเป็น UR ตัวนี้ก็ธนู damage โหดๆเหมือนกัน ธนูแต่ถือปืนนั่นแหละ โอเคแล้วก็ตัวนี้ด้วยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆดันขึ้นไปหมด คือของผมอ่ะไม่ได้เล่น main ตัว Ranger นะครับแต่ว่า ช่วงหลังๆ Ranger มันมาแรงช่วงนี้ ของเกาหลีเนี่ย มันเริ่มแรงก็ต้องปั้นกับเขาหน่อย นี่ดัน Ranger ขึ้น4ตัวเลย
Gracias!
โอเคปลดล็อกพลังมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็ อ๋อเนี่ยพอเราดันขึ้น UR นะครับมันก็จะมีแพ็คออกมาขายอีกนะก็จะได้เศษของ Claudia อีกนะครับแล้วก็ อันนี้สุ่ม SR 15 ตัวนะครับแล้วก็มีเพชรกับตัวกาชา นะเนี่ยเวลาช่วง pick up มันมีตู้พวกเนี้ยขึ้นมาพวกแพ็คต่างๆนะครับ อันนี้ UR ตัวอื่นอีกเต็มไปหมด โอเค
では行ってみよう。
ทีนี้ก็ไปผูกเลเวลนะครับ ก็เกมนี้มีระบบไอ้นี่นะ เขาเรียกอะไรนะ synchro ใช่ป่ะ Synchronization โอ้ลิ้นพันกันเลยโทษที นะ synchronization เราก็เลือกตัวที่คือเราปั้นแค่5ตัวพอเกมนี้นะครับที่เหลือเรา synchro เอา synchro level เอาแล้วก็ไป up skill เอา เดี๋ยวหา Claudia ก่อนนะนี่เจอแล้วนะครับปั๊บผูกปุ๊บเลเวลขึ้นเป็น190เลยก็เท่ากับตัวที่เลเวลน้อยสุดของ5ตัวที่เราปั้นนะครับก็คืออันนี้มันน่าจะดูจากเซีย นะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ไปหาของมาใส่นะครับ
みんなに。
เราก็ต้องทำการใส่อุปกรณ์นะครับ ไม่งั้นจะไม่เก่งนะ แล้วก็ต้องมา อัพเรื่อง skill นะครับมันต้องใช้ไอ้ตัวเม็ดสีม่วงนี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มแป๊บฟาร์มแป๊บเม็ดม่วงนี่เราฟาร์มจากบอสนะครับบอสตัวนี้นะ บอสตัวนี้ มันจะเป็นบอสที่ให้เอาทีมธนูลงนะครับทีมธนูอ่ะต้องใช้ในบอสตัวนี้นะครับแล้วก็ทีม heal ต้องใช้ในบอสตัวนี้ มันจะบังคับลง3ตัวอันนี้ทีมดาบแล้วก็อันนี้ทีมโล่นะก็คือต้องเอามีตัวธนูลง3ตัวอันแรกอันนี้คือ heal 3ตัวอันนี้คือดาบ3ตัวอันนี้คือโล่3ตัวที่เหลือใส่อะไรก็ได้ อ่ะเรา skip ก่อนเราเน้นเรื่องความรวดเร็ว ได้มา270น้อยมากแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมี ส่งได้ใน Academy อีกนะ ยังเก็บไม่ได้เลยวะ ส่ง dispatch นะครับ โอ้ผมไม่ได้ส่งไว้ด้วย แต่ว่ามันจะมี cooldown ของมันอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ รับ dispatch มาก่อน ตอนแรกว่าจะทำอธิบายเกี่ยวกับใน Academy เนี่ย ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าพอดีมันมีตัวใหม่เข้ามาอ๋อแล้วเราก็ต้องสุ่ม plugin ด้วยนะครับ โอเค เราก็จะเอา wishlist plugin พวกนี้ออกนะครับ เอาแค่ ตัวใหม่ตัวเดียวพอ เพราะเราอยากได้ตัวใหม่ มาหรือยังก่อนประเด็นเนี่ย นี่น้อง Claudia นะครับ โอเค สุ่มไปเลย plugin นี่สุ่มยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ ขอแค่มีตั๋ว ซึ่งตั๋วมันได้จากการทำ activity ใน Academy เมื่อกี้แหละนะครับ ครบปุ๊บมันจะแจก สัปดาห์ละ10ใบ ฟืบสโนพิวมาเฉยสโนพิวมาเฉยสโนพิวไม่เอาดิ เอาคุณกัปตัน ยังไม่ใช่เลย ไหน Claudia เอ้ยอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวดาบ ยังไม่เจอเลย คานาตะเฉย เอลก็มากับเขาด้วยมาเด้งกับเขาด้วย นี่หรือเปล่า อันนี้น่าใช่ไหมไม่ค่อยคุ้น ใช่นะครับโอ้โห plugin นี่แบบเซ็กซี่เลย <laughs> น้อง Claudia ของเรา อ่ะได้มาเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะปลดล็อกครบเนอะ ไปที่เหลือ skip แล้วไม่ต้องดู ตัวอื่นมีหมดแล้วโอ้ซ้ำด้วยอัพได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ plugin นะครับแล้วก็ไปที่ Claudia นี่อยู่นี่ เราก็ทำการอัพขั้นก่อนจากที่เราได้ซ้ำมาเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บ จาก SR ก็เป็น SSR 1 นะครับแล้วก็เดี๋ยวหาเศษอีก100นะครับมันก็จะขึ้นเป็น UR แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็คือการติดตั้งเข้ากับ Proxyan นะครับ ติดตั้งที่ตัวนี้เลยแล้วกันนะ โอเคมันเพราะว่าเป็นตัวมันเองแล้วก็เราต้องมาอัพเลเวลตรงนี้นะครับใช้ตัวแผ่นเนี่ย แผ่นสีฟ้า ไม่ต้องห่วงนะเกมนี้ reset ได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น plugin หรือว่า ตัวละครนะครับเนี่ย reset ก็คือใช้เพชรประมาณ100ไอที่อัพไปแล้วรีได้หมดอะ
では行ってみよう。
โอเคเราอัพมาเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ได้ตัวใหม่มาแล้ว
みんなにアインシュタイン様の
น้อง Claudia นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ชอบนะรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ